ครับ แต้มสอง ของเจ้าหลอดปอดป่อง เสียงใหญ่ๆตัวนี้น่าจะได้เลี้ยงนะครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้น โอ้ ตัวนี้ไหม เสียงไง เสียงโอ้เสียงโคตรไพเราะตัวนี้เสียงไงครับ อ๋อ หมานเว้ยมื้อนี้ หกหลอดจัดให้ สองแต้มเลยแต้มหนึ่ง ได้อยู่ดอนฝากเพิ่นครับให้ เซียนพะเนียดขี่รถมาพอเซียนพะเนียดพอดีเลยเอาให้เรา อ่านับเจ็ดครับ วันนี้จัดไปสองเช้านี้ เจ้าหลอดปอดป่อง อ่ะ กำลังคึก แก้ว